เขียวอุ้มหุ่มอย่างพระอินทร์เหมาะแลงนี่ครับ นี่ครับ ได้ผักโหมมานี่เนาะ น้องซุนฮีจะมาแก๋งเมี่ยงๆ ครับ นี่ผักโหมเนอะ อันนี้ผักขี้เขียดครับ นี่ จะออกขมๆ หน่อยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีงามกับป้อแม่ปี้น้องกู้คนครับ แลงนี้ได้กิ๋นแลงครับ วันนี้น้องซุนฮีจะมาแก๋งผักโหม แก๋งผักขี้เขียดเนาะ นี่ครับ เครื่องแก๋งเฮา พริกหนุ่มเฮาเนี่ยครับ หอมขาว หอมแดง กะปิ น้ำปลาร้าครับ มา ผมขอเวลาต๋ำน้ำพริกกำเนาะ ครับ หลังจากตี้เฮาต๋ำน้ำพริกไปเรียบร้อยเนาะ นี่ครับ น้ำพริก หน้าต๋าน้ำพริกของเฮาครับ น้ำก็เดือดได้ตี้เนาะ นี่ แก๋งผักโหมผักขี้เขียดนี่เฮากิ๋นกับไอ้ป๋าทูจี่เนาะ ป๋าทูต๋ายจี่ กับแหนบถั่วเน่านี่มันเปิงกั๋นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเยียะนั้นนะครับ เดี๋ยวนี้เนาะ เฮาจะไปใส่จ้งตวยกั๋นตึงหมดนะครับ นี่ ผักขี้เขียดกับผักโหมนะ เฮาใส่ผักโหมหื้อก่อน ผักขี้เขียดมันจะขมไป เฮาก็ใส่มันลูนฟื้นแล้วก็ปิดแก๊สเลยครับ ป้อแม่ปี้น้องว่าจะใด เยียะเหมือนกั๋นก่อ ตังบ้านป้อแม่ปี้น้องครับ วันนี้ก็จะจัดงานวันเกิดหื้อน้องสาวเนอะ น้องสาวบ่ได้อยู่บ้านนะ จัดงานวันเกิดหื้อนะ ปู๊นอยู่ออสเตรเลียปู๊นนะครับ นี่ ตะคืนป้อผมก็บินมาเถิงบ้านนะ แต่อยู่คนละบ้านครับ อยู่ไอ้มหาสารคามปู๊นครับ นี่ลืมใส่ห้า <laughs> ลืมไปครับ นี่ ใส่ห้าไปหน่อยนี่ นี่ครับ รอมันเดือดสักกำเนาะ เฮามาใส่ผักขี้เขียด ตังอื่นตังใดแก๋งใส่กั๋นก่อครับ ผมว่าแก๋งใส่กั๋นมันเปิงเนอะ นี่ครับ รอมันเดือด เฮามาใส่ผักขี้เขียดเนาะ นี่แหละครับ แก๋งเฮาก็เดือดเนาะ นี่ก็นึ่งข้าวตวยครับ แต่ว่าลูกเพจแซวมาอันหยังก่อ ผ่ออย่างอั้น หื้อข้าวนึ่งป๋าเมี่ยงโดยอะ <laughs> หื้อข้าวนึ่งป๋าเมี่ยงนี่ลอ นี่แหละครับ เดือดแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาก็จะมาใส่ผักขี้เขียดแล้ว มาปรุงรสหื้อก่อน ชูรส รสดี อย่างละเล็กละน้อย ใผบ่เปิงอกเปิงใจ๋ก็บ่ต้องใส่ บ่ดีต่อเบาหวานความดัน โรคหยังสะปะสะเปดก้า แต่เฮาก็บ่ฮู้เหมือนกั๋นนะ ดีบ่ดีบ่ฮู้ นี่ผักขี้เขียดเฮา จ้งลงบ้อม พื้นซ้ายพื้นขวาปอนะ ป้อแม่ปี้น้อง นี่แหละครับ ปิดแก๊สเลยนี่ เป๋นอันสุกเรียบร้อย เดี๋ยวมากิ๋นข้าวแลงด้วยผมเด้อครับ รอข้าวนึ่งสุกก่อน สวัสดีครับ สวัสดีงามก่อนกิ๋นข้าวกับป้อแม่ปี้น้องกู้คนนะครับ สวัสดีครับ โอ้ ฮ้อนเสียเหลือเกินเนาะ ว่าแต่ว่าฮ้อนแล้ว แลงวันนี้ซ้ำฮ้อนเลยแต่ว่าเนาะ ฮ้อนๆ มาปะข้าวนึ่งอุ่นๆ ฮ้อนๆ ครับ กำใหญ่ๆ นี่ครับ แก๋งผักขม ผักขี้ขวาง ผักขี้เขียดนี่นะครับ เอากิ๋นกับป๋าทูแดงจี่นี่เหมาะนะครับ แต่สิ่งสำคัญนี่นะครับ ก้านพริกตี้เฮาเอาไปจี่เน่อ พริกคั่วยังสู้บ่ได้นะ มันจะหอมบ่เหมือนกั๋นนะครับ แล้วก็นี่ครับ ไอ้แหนบถั่วเน่า จ้ำข้าวเต้ามันนี่ไป นี่ บ่าวก็ไห้แงแงแง อยู่กับอากับแม่มันครับ นี่ครับ หมดจะอี้เน่อ กำใหญ่ๆ นี่ครับ ผมเกยหันป้อหลวงผมเป๋นแหนบจะอี้นะนี่ บ่าวใค่อยากกิ๋นนม เมียกับอาอย่างนั้น เหมาะแต๊ป้อแม่ปี้น้องเลย อุ้ย เอา แหนบถั่วเน่า แหนบถั่วเน่า อึก แก๋งผักขี้เขียด ผักขี้ขวางนี่ น้ำเดือดๆ จ้องลงไปน่ะ พริกซ้ายพริกขวาหื้อปอละ สุดยอดของกิ๋นปื้นเมืองเฮาเนี่ยครับนี่ นี่ของผมมันออกก่อนเนาะ สงสัยจะเป๋นถ้าจะหว่าน หว่านแล้วน้ำหด ถ้าต๋ามหลักบ่ออกเตื้อครับ ถ้าจะ บ้านเฮาแล้งขนาดนี้นะ เป๋นน่าจะหว่าน เป๋นฮูดไปลำเฒ่าๆ แล้วเก๊าๆ มันแก่เป๋นฮูดก็ไปหว่านไว้ครับ สุดยอด ปลาทูเค็ม กิ๋นกับอันนี้ นี่ วันนั้นเดี๋ยวผมมาเก็บ แก๋งผักปาล์มเนาะ แม่เนี่ยฮะ ก็เลยมาบอก ตางบ้านตี้แม่เปิ้นแก๋งใส่ผักขม ผักขี้เขียดนี่นะ ก็ลืมไปครับ มากึ๊ดได้ปอแก๋งแล้วอะ แก๋งผักปาล์มวันนั้นน่ะ ไอ้ เล่นไปเล่นมาเนาะ มาปะใส่คนนามสกุลเดียวกั๋นน่ะ แต่อยู่จังหวัดลำปางเนี่ยครับ นามสกุลจอมคำอย่างเดียวกั๋นน่ะ พริกเฮาไปจี่เนี่ย เดี๋ยวพริกอันนี้เน่อ เดี๋ยวเฮาไปคั่ว คั่วก่อน ของขาวหมดเนี่ย กับปลาทูแดงต๋ายนี่นะ จู้มาเลยนะ ดอก อ่อน กำใหญ่ๆ ได้นะ กิ๋นคนเดียว เฮาจะกิ๋นด้วยใผ ลืมไปของกำเน่อ ป้อแม่ปี้น้อง เดี๋ยวจะไปได้กิ๋นป๋าหมึกกิ๋นกุ้งกับเปิ้นหั้น โอ้ นะครับ กำใหญ่ๆ เนี่ย ดูกี่ปัน สามกำเนาะ สุดท้ายแล้ว พอละ ป้ามาแอ่วหาหลาน เนี่ย ไข่หน่อย อาจจะผ่อเพจซุนฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนาแล้วก็กดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคนเฒ่าหรือปี้น้องเฮาคนตี้เยียะบ่จ้าง อยากหันคลิปผม ผมลงกู้แลงนะครับ บางวันอาจบ่ได้ลง ขอสุมาอภัยมาตวย หื้อกำโทรศัพท์ไปหาละอ่อนวัยรุ่น หาลูกหาหลานเน่อ หื้อเปิ้นกดหื้อนะครับ กดหื้อ จะได้หันผมกิ๋นกับข้าวลำๆ กับข้าวเมียงๆ ดีๆ ลำๆ บ้านเฮากู้แลงนะครับ แลงนี้น้องซุนฮีบ่มีหยังนักหลายเนาะ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สุดยอดของความลำครับ